รถหรูหราพรีเมียมกับ Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัว Hybrid ตัว Tech ปี สองพันสิบสี่ ไม่มีอีกแล้วในตลาดกับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ รถสวยเดิมวิ่งมาแสนกว่าโลครับ ได้สีขาวตัวท็อปสุด ออปชั่นล้นที่สุดใน Honda แล้วนะครับ วันนี้มาถึงที่ในช่องของเรา ใครสนใจครับเงินสดไม่บวกแวตราคานี้เน้นๆนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวขับขี่กลับบ้านรถตรงปกสวยๆ งามๆเลยนะเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์เครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลย สวยลงตัวมากๆครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆ ใครสนใจอยากได้ตัวท็อปสุด อยากได้ตัวไฮบริดเอาไปใช้แบบคุ้มๆ ยาวๆครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยที่สุดเลยนะ ใน gen ของ Honda Accord นะครับ ผมว่าตัวนี้สวยสุดแล้วนะครับ ไม่มีอีกแล้ว ใครสนใจนะครับ ชอบความหรูหรามีระดับ ชอบความประหยัดในระบบออปชันของ Honda มาคันนี้ครับ มาคันนี้ครับ จองเพียง สามพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่านร้านเท่านั้นนะครับ ปลอดภัยได้รับรถล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงครับ ออกรถง่ายๆครับ ที่นี่ที่เดียวเลยนะ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองยูสคาร์มากกว่า สามร้อย คัน มีที่เนี่ยคัดสรรเป็นรถบ้านครับ ไม่ใช่รถประมูล ไม่ใช่รถยึดมา เป็นรถลูกค้า เป็นรถนำเข้าสวยๆนะครับ ใครสนใจคันนี้อย่ารอช้า สวยๆ งามๆเลย โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ Accord สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ อย่ารอช้าครับ รีบมาจับมาจองกันเลย